สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่เลยนะสวนหม่อนชอนตะวันมาอีกแล้วนะคะ มาเป็นรอบที่สี่ที่ห้าแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ยังมาเรื่อยๆนะคะ อาหารใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครเคยมาแล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมานะคะ ลองมาชิมดูลองมาชิมแล้วก็มาชมบรรยากาศนะคะ มาชิมอาหารชิมบรรยากาศด้วยหรือชมบรรยากาศดี <laughs> แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ ก็ บรรยากาศเขาดีคุณผู้ชม บรรยากาศที่ใช้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมป้าพรมาหลายรอบแล้วก็ยังมาได้อีกไม่ไม่เบื่อ อาหารเขาก็อร่อยดีนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านไหนนี่บรรยากาศเขาขึ้นเลยบันไดมีสะพานเดินไปนะคะ ซ้ายขวาเป็น สระบัวบัวผันบัวเพื่อนนะคะ คุณผู้ชม และมีเป็ดน้อยผู้น่ารักนะคะ เป็ดน้อยผู้น่ารักให้เราได้ชมนี่น่ารักไหมอ่ะคุณผู้ชมเห็นเปล่า อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วก็มี มุมชิคๆสวยๆให้เราได้ถ่ายภาพนะคะ คุณผู้ชมอยากจะมาถ่ายภาพยังไง แบบไหนนะคะ เขาจัดไว้ มุมไว้ ชิคๆน่ารักน่ารักนะคะ คุณผู้ชมนี่อย่างนี้เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว <laughs> คุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวซ้ายไป แล้วก็มีทุ่งนาทุ่งนาซึ่งเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ แล้วก็นี่ บรรยากาศดีอ่ะดีสุดๆคุณผู้ชมนี่ เป็นสระบัว บึงบัว อ่ะแล้วแต่จะเรียกนะตกลงว่ามันสระหรือมันบึงกันแน่นะ อ่ะมีบัวผันบัวพวนสวยๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่น อ่ะดอกทางนี้เป็นสี สีออกม่วงนะคะ สีออกม่วงแบบนี้ ทางนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็ ตรงนี้ก็มีซุ้ง ถ้าแบบว่าอยากเงียบๆปลีกวิเวกนะคะสองหลังนี้โอเคเลย เพราะไกลจาก ผู้คนอยู่ ส่วนใหญ่จะอยู่แนวนี้กัน ตรงนี้จะเยอะหน่อย แล้วป้าพรก็สั่งอาหารไปแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปรอ ชมอาหารกันนะคะ ว่าสั่งอะไรมาบ้างงวดนี้นะคะ นี่เป็ดเป็ดเป็ดกับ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 เป็ดไปเป็ดว่ายน้ำเป็ดว่ายน้ำ กับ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  กับกับกับดูเขามีความสุขกันนะ เออว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมา ไปแล้ว บ๊ายบาย เอามาแล้ว ฮัลโหล อ่ะจับหน่อยหนึ่งเร็ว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 ปลามาแล้วปลามาแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วอ่ะโยนว้ายหน่อยเดียวเอง เอาอีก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  ให้เป็ดมั่งให้เป็ดมั่ง โยนไปไกลๆลูกโยนไปไกลๆโยนไปไกลๆลูก นี่ อาหารให้ปลาให้เป็ดได้นะคะปลาก็กินเป็ดก็กินนะคะสิบบาทเองค่ะคุณผู้ชมจงตรงทางขึ้นมานะคะสิบบาท อ้าว ปลาก็กินเป็ดก็กินนี่ เจ้าของเขาบอกว่าในสวน มีเด็ดลูกหม่อนกินได้รสชาติแบบสตรอเบอรี่เราไปดูเลยผู้ชมในสวนหม่อน เก็บกินฟรีนะคะเดี๋ยวเราไปหาดูซิว่า ลูกจะมีมากน้อยแค่ไหนว้าว เจอต้นแรกก็เจอเลย เดี๋ยวข้างในมีไหมเนี่ย ข้างในมีไหมต้นนี้เลยต้นนี้เลยต้นนี้เลย ต้นนี้เลยต้นนี้เลย นี่ มีลูกเยอะด้วย นี่ นี่ มีลูกด้วยคุณผู้ชมเห็นปะ นี่ ผู้ชมเห็นปะเดี๋ยวเราจะเด็ดหม่อนกินแล้ว นี่ ใครที่มาช่วงนี้นะคะยังมีหม่อนอยู่นะ อืม นี่ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย นี่ อืม สุดยอด สุดยอด อุ้ย ฮะ อร่อย อร่อยมากเลย อืม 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 เหมือนสตรอเบอรี่จริงๆด้วยอ่ะ อืม อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู แวบ เห็นไหมมีลูก มีลูก เล็กๆเล็กๆแต่ไม่เล็กเท่าไหร่นะ เฮ้ยใครที่มานะรีบมาเลยช่วงนี้ เพราะว่ายังมีลูกเอ่อหม่อนให้ได้กินอยู่ นะคะแต่ถ้าเกิดใครนานๆมาลูกหม่อนหมดอดด้วยนะ นะคะต้องรีบๆมาแล้วนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน ไปได้ไหมเนี่ย อึ๊บอ้าว นี่ นี่ก็มี นี่ไง นี่ไง เก็บเลย อืมเยอะมาก อือหือคุณผู้ชม ขอบอกว่าให้มาเลยนะ วันนี้ป้าพรมาวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพฤศจิกา ลูกเต็มเลยอะ ยี่สิบแปดพฤศจิกามาเลยมาเลยรีบมาช่วงนี้ลูกหม่อนเพียบเลยอะ อือ อืมอร่อยอะ อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวป้าพรเก็บกินของเขาหมดสวนแล้วคุณผู้ชมตามมาที่หลังจะได้กินไหมเนาะ อืม อร่อยมากเลย ปะเดี๋ยวเราไปรออาหารกัน คุณผู้ชมที่ป้าพรชิมเมื่อกี้เนี้ยเจ้าของเขาบอกไม่ใช่พันธุ์สตรอเบอรี่แต่มันอร่อยอ่ะ เขาบอกว่า อยู่นู้นเลยเกือบท้ายๆเลย เกือบท้ายๆเลยเราก็เดินเข้ามาอีกสิคะ รออะไร เขาบอกว่าพันธุ์สตรอเบอรี่ที่กินเหมือนสตรอเบอรี่นะลูกมันจะยาว ว้ายน่าจะเจอแล้วด้วย น่าจะเจอแล้วโอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่แน่เลย เขาบอกว่าเกือบท้ายๆนี่แน่เลย เนี่ยดูดิ ลูกดำก็มีลูกแดงก็มีไปอีกหน่อยดิใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะใช่สิ ใช่สินี่ ใช่อยู่แหละ ใช่อยู่แหละ คุณผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่สตรอเบอรี่ที่กินแล้วรสชาติเหมือนเอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่สิ มอนกินแล้วรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ เจ้าของเขาบอก อ่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ป้าพรยืนงงในดงมอนนะ นี่ อร่อยอ่ะ กินหมดละ ใครไม่รีบมา กินหมดละ อืม ใช้ได้เลย ลูกมันจะยาวๆอ่ะ ลูกมันจะยาวๆหน่อยคุณผู้ชม เฮ้ย อร่อยเออ เฮ้ยเอาไว้ให้คนอื่นกินบ้างดีกว่า ยืนงงในดงหม่อนนี่ <laughs> คุณผู้ชมรีบมานะคะ มาที่นี่ก็คือต้องพิซซ่าทุกครั้ง ไม่รู้ใครใครใครที่มาแล้วลองชิมบ้างว่าอร่อยไหมแต่ก็ชอบอ่ะ อร่อยอ่ะ แล้วก็ที่ไม่พลาดก็คือ นี่เลยน้ำมอนนะคะมาสวนหม่อนต้องอย่าพลาดน้ำมอนนะคะ แต่อาหารเรายังมาไม่ครบนะ รออีกสักครู่ค่ะราดหน้าทะเล หมูมะนาว
ไม่มีว่ะมีแต่ส้อมกับช้อน
เย็นตาโฟ แล้วก็ยำวุ้นเส้น ส้มตำปูปลาร้า อันนี้มีน้ำใสนะคะ นี่ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะกินกันหมดไหมมากันสามคนกันหนึ่งเด็กน้อยนะคะ เป็นไงคะคุณผู้ชมเห็นไหมไม่เหลือเลยอ่ะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูจากสภาพของจานก็แล้วกัน นะคะอ้อลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะคุณผู้ชม ที่สวนหม่อนชอนตะวันนี้นะคะใช้โครงการคนละครึ่งได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมใช้โครงการคนละครึ่งได้นะคะใครมีก็มาใช้ซะนะคะทั้งหมดเราหมดไปห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยกับสี่บาทแต่ว่าไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะห้าร้อยกับสี่บาทอะ
ไปไหนแล้วจะกลับบ้านแล้ว
หิ้วกลับบ้านด้วยนะคะอีกหนึ่งถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชม อย่าง
เราเราเขา
อย่างเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะมากันมากันทุกวันมาเปิดมาได้ทุกวันนะคะเขาเปิดทุกวัน
ไปการค้า อันนี้โมงไรเหรอ
หลังจากปิดโควิดไปหลายเดือนนะคะเริ่มเปิดแล้วได้เปิดเปิดได้ประมาณเดือนแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ติดตามนะคะทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ